บอสคิดว่าไงก้องธรณีกับน้องโอ๋ใครจะชนะ อันนี้สนใจมาก สนใจมาก โอเคทำไมสองคนมวยฝีมือ สองคนอาวุธคมมาก มวยสดก้องธรณี มวยเก่าตำนานน้องโอ ก้องธรณีมวยซ้าย น้องโอมือขวา ก้องธรณีจุดเด่นเป็นอะไร แม่ไม้มวยไทยเป็นจุดเด่นของก้องธรณี หมัดศอก เข่าเตะ footwork หลักทุกอย่างตาสายตาทุกอย่างเป๊ะสุดยอดจริงๆ best of the best แต่สมองเขาเขาไม่เชื่อ100%ในตัวเอง I ดูออกแล้วก้องธรณีเขาไม่เชื่อตัวเอง100%ตอนเขาชกกับซูเปอร์เล็กโอ้เขามีพรสวรรค์เขามีทุกอย่าง แต่เขากลัวในตัวเองเขากลัวกลัวเจอซูเปอร์เล็กชื่อดังซูเปอร์สตาร์ระดับโลกแชมป์โลก โอ้กลัวกลัวกลัว ใน ONE นะ ถ้าเกิด you ไม่เชื่อในตัวเอง100%ขึ้นเป็นแชมป์โลกไปยาก ยากมาก น้องโอ สมองเขา100%อาวุธของเขา100%เขามีความมั่นใจตัวเองจริง ๆ ใจนิ่งจริง ๆ ตอนเขาชกกับใครใจนิ่ง ถ้าเกิดมีโอกาสมีถ้าเกิด you ให้เอาเข้าโอกาส เขาจะฆ่า you โอเคก้องธรณี ถ้าเกิด you ให้เข้าโอกาส เขาอาจจะไม่ฆ่า you เพราะเขาไม่มีความมั่นใจตัวเอง เหมือนแบบเขาก้องธรณีชกกับนักรบจำได้ป่ะ ถ้าเกิด you ดูจริง ๆ นะ ดูชัด ๆ นะ เขามีสิทธิ์น็อกนักรบง่ายนักรบมันเซแล้วก็จะไปแล้ว แต่ก้องธรณีไม่ตามเพราะกลัวตัวเอง กลัวตัวเองเฉพาะนั้นถ้าเกิดน้องโอกับก้องธรณีชกกัน แล้วแต่สมองก้องธรณีเขามีความมั่นใจ100%นะป่ะในตัวเองตอนขึ้นเวที ถ้าเกิดมั่นใจ100%เขามีสิทธิชนะ แต่น้องโอเขาจะขึ้นเวทีเขาจะอาจจะขู่เขาเพราะเขารู้จุดอ่อนของก้องธรณีเป็นสมอง100%น้องโอดูออกแล้ว บางนักมวยเป็นอย่างนี้ บางนักมวยตอน you กดดันแล้วก็ you ขู่เขานะ ใจจะน้อยลง น้อยลง เพราะเขาไม่มีความมั่นใจในตัวเองแต่สองคนเป็นซูเปอร์สตาร์สองคนมีสิทธิ์เป็นแชมป์โลกสองคนมีสิทธิ์เป็น the best best ทั่วโลกนะ ผมไม่ได้ดูถูกก้องธรณีหรือว่าน้องโอนะไม่ได้ดูถูกใครแต่พูดตรงๆ ผมจะพูดตรงๆ จุดเด่นจุดอ่อนทุกนักมวย